ครับสวัสดีครับผมนายสายันจันทานะครับผู้นำอช ตำบลทุ่งลูกนกนะครับอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้เรามาดูในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการอาหารนะครับ ก็เราก็จะใช้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลมาใช้นะครับก็ สิ่งที่เราทำก็คือเราพยายามปลูก สิ่งที่เราชอบกินก่อนนะครับปลูกให้เยอะเข้าไว้นะครับเหลือก็แปรรูปแล้วก็จำหน่ายแล้วก็แบ่งปันเพื่อนบ้านมั่งนะครับสิ่งที่สำคัญคือแปรรูป แปรรูปนะครับเราก็จะแปรรูปส่งร้านค้าชุมชนแล้วก็ไปขายที่ตลาดนัดศิลปากรด้วยนะครับและที่สำคัญคือปลาในเรื่องของอาหารโปรตีนเราไม่ได้เลี้ยงสัตว์อย่างอื่นนอกจากปลาเศษอาหารจากที่เราทำอยู่ก็สับ แล้วก็เลี้ยงปลาเป็นอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของการ ลดต้นทุนในการเลี้ยงปลาครับนอกเหนือจากที่เราปลูกไว้กินเองนะครับเราก็จะแบ่งปันเพื่อนบ้านในเรื่องของเมล็ดพันธุ์และก็กล้าที่ให้ไปปลูกเป็นพืชผักสวนครัวไว้ทานนะครับแล้วก็ที่สำคัญส่งเสริมการทำปุ๋ยไว้ใช้เองเพื่อลดต้นทุนในการผลิต อาหารนะครับและที่สำคัญคือปลอดภัยด้วยครับ ก็สรุปการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นอกจาก ใช้ด้วยส่วนตัวครอบครัวแล้วนะครับก็ยังชวนเพื่อนๆชุมชนมาร่วมกันทำงานนะครับและได้เรียนรู้ศึกษาแล้วเขาก็จะได้นำสิ่งนี้ไปทำปฏิบัติในครอบครัวของเขาครับมาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเราก็ตระหนักถึงการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเฉพาะเรื่องขยะขยะค่อนข้างจะเยอะของชุมชนนะครับเราก็ใช้วิธี แยกขยะเป็นต้นแบบให้กับชุมชนได้ได้เรียนรู้นะครับก็จะมีขวด เศษอลูมิเนียม กระป๋องอลูมิเนียมแล้วก็พลาสติกนะครับแล้วก็พวกถุงพลาสติกอย่างหนึ่งแล้วก็กระดาษลังกระดาษลังเราจะเก็บไว้อีกที่หนึ่งนะครับเราจะคัดแยกขยะคือเป็นต้นแบบให้ชุมชนได้เรียนรู้ครับครับมาดูการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมนะครับก็ที่สำคัญคือ พวกเราคือจิตอาสาพวกเราจะพัฒนา ทุกวันสำคัญนะครับไม่ว่าวันที่ สามมิถุนายี่สิบแปดกรกฎาคมสิบสองสิงหาห้าธันวาเราก็จะรวมตัวกันมาพัฒนาภูมิทัศน์เก็บขยะ นะครับแล้วก็ในเรื่องของ ศาสนานะครับเราก็จะมีการไปทำบุญไหว้พระแล้วก็ กิจกรรม ของพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นงานกฐิน งานเข้าพรรษาเราก็จะได้มีโอกาสได้เข้าไปร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับโดยเฉพาะงานกฐินนะครับเราก็จะมีตั้งพุ่มกฐินนะครับตั้งพุ่มกฐินที่ในหมู่บ้านแล้วก็มีอาหารไปช่วยวัดแล้วก็มีภาพยนตร์ไปช่วยวัดนะครับนี่คือบำรุงศาสนานะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของ สร้างภูมิคุ้มกันไอทางปลอดภัยนะครับ ทางโรคภัยไข้เจ็บก็คือการออกกำลังกาย ก็จะมีการเต้นบาร์สโลปกันนะครับ ก็มาผลงานเด่นของ ผู้นำอชนะครับนะในส่วนของผมนี้ก็ ที่เราทำอยู่ก็ในเรื่องของร้านค้าชุมชน เราจะได้ข้อมูลจาก การเก็บจจวทนะครับ ผมเก็บจวทมาตั้งเริ่มเป็นผู้นำอชใหม่ เราก็จะรู้ว่า ชุมชนหรือว่าชาวบ้านแต่ละหลังนั้นก็คือส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันในครัวเรือนนะครับ เป็นจำนวนที่ว่ามหาศาลนะครับ ก็ ปีปีหนึ่งคร่าวๆก็น่าจะห้าสิบกว่าล้านนะครับ ที่ว่าเงินไหลออกนอกหมู่บ้าน เลยเราก็คิดมาว่า เราน่าจะทำร้านค้าชุมชน แล้วก็เงินหมุนเวียนอยู่ในชุมชนของเราที่สำคัญคือชุมชนเอาสินค้ามาวางขายนะเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งครับ เราก็ได้มีโอกาสได้ออกไปเป็นวิทยากรถ่ายทอดในเรื่องของการจัดตั้งร้านค้าสหกรณ์หรือการทำน้ำหมักปุ๋ยหมัก เพื่อส่งเสริมสร้างเครือข่ายอีกทางหนึ่งครับ ครับนอกจากนั้นก็ในเรื่องของกองทุนแม่นะครับ เราปฏิเสธไม่ได้ว่าชุมชนเราก็ยังมี ยาเสพติดอยู่นะครับ เราก็เลยได้ขับเคลื่อน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ด้วยการสันติวิธีนะครับ ในแก้ปัญหายาเสพติดนะครับ เราจะทำควบคู่ไปในเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ ก็คือ ทุนชุมชนในเรื่องของการออมนะครับ เราส่งเสริมการออม เมื่อชุมชนมีรายได้ ก็น่าจะห่างไกลยาเสพติดนะครับ